สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะรวมสี่ลาวนะคะ ก็จะมีลาวทีวี ลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคี วี ไอ พี และลาวสตาร์นะคะ ของวันที่ สิบเก้า เดือนกันยายน สองห้าหกห้า นะคะ มาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ ว่าแอดให้เข้าหรือหลุดเนาะลาวสามัคคีนะคะ ของเมื่อวานแอดให้เด่นวิ่งรูดนะคะ สาม และ เก้า นะคะ ผลที่ออก เจ็ด สอง สี่ และ ศูนย์ เจ็ด นะคะ หลุดนะคะเพื่อนๆ เมื่อวานแอดให้ชุดกัน หกศูนย์ กระโดดข้ามไป แปดศูนย์ นะคะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ไม่เอานะเสียดายเนาะ ส่วนลาว วี ไอ พี นะคะ แอดให้เด่น เก้า และ ศูนย์ นะคะ ผลที่ออก สาม หก เจ็ด และ สอง สาม เนาะ คู่นี้แอดเน้นให้ เจ็ด เก้า นะคะ กลับหัวให้เป็น เจ็ด หก ด้วยนะคะ ถ้าใครหยิบจับคู่นี้ไปเป็นแนวทางนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เข้า หก เจ็ด นะคะ ส่วนแนวทางนะคะ ลาวสามัคคี วี ไอ พี นะคะ เมื่อวานแอดให้เด่น หก สอง หนึ่ง วิ่งรูดนะคะ ผลที่ออกนะคะ สี่ หก เก้า และ หก สี่ นะคะ ตัวเจาะหลุดนะคะ แต่ว่าเข้าตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ หก ค่ะ ถ้าใครวิ่งรูด หก นะคะ มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ เมื่อวานนะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดจ้า ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ แอดให้เด่นที่ สี่ แปด สาม นะคะ ผลที่ออกนะคะ เก้า สาม เจ็ด เข้า สาม เจ็ด ตรงๆนะคะ วิ่งรูด สาม ค่ะ ส่วนล่างนะคะ หก สอง หก สอง นี้หลุดไปนะคะ ก็ใครที่มีโชคมีลาภก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาตามกันต่อนะคะ ของวันที่ สิบเก้า นะคะ สำหรับนะคะ สำหรับลาวสามัคคีนะคะ ของวันที่ สิบเก้า แอดให้เด่น หก และ ศูนย์ วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะก็จะมี หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง นะคะ ชุดกันก็จะมี เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า นะคะ ตัวที่แอดเน้นให้ก็จะมี หก ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ และ เจ็ด หนึ่ง นะคะ อย่าลืมนะคะ หก กับ เก้า ตัวตัวเดียวกันนะคะ คู่ไหนเป็น หก ให้กลับหัวเป็น เก้า คู่ไหนเป็น เก้า ให้กลับหัวเป็น หก ด้วยจ้า ส่วนลาว วี ไอ พี นะคะ แอดให้เด่นที่ ศูนย์ และ สี่ วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะก็ตามนี้เลยนะคะ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก นะคะ ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก สี่ สี่ และ หนึ่ง สี่ นะคะ ชุดกันก็จะเป็น เก้า สี่ และ สี่ แปด นะคะ อย่าลืมนะคะ หก กับ เก้า ตัวตัวเดียวกันเนาะ ถ้าใครหยิบจับคู่นี้นะคะ หกศูนย์ศูนย์หก นะคะ ให้กลับหัวเป็น เก้าศูนย์ ด้วยนะคะ ตัวที่แอดเน้นนะคะ ก็จะมี ศูนย์ สี่ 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 ศูนย์ หก จ้า มาตามนะคะของลาวสามัคคี Vip นะคะลาวสามัคคี Vip แอดให้เด่นที่ศูนย์ สอง เจ็ดวิ่งรูดนะคะตัวเจาะก็ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หกนะคะกลับหัวเป็นศูนย์ เก้าด้วยเด้อ สอง เจ็ด สอง หก สอง แปดนะคะเพิ่มให้อีกชุดนะคะเจ็ดศูนย์เนาะตัดตัวนี้ให้นะคะชุดกันนะคะก็จะมีเจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง หกสี่นะคะตัวที่แอดเน้นให้ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง หก เจ็ด ศูนย์นะคะชอบก็จดไว้แคปไว้เลยจ้าส่วนลาวสตาร์ Vip นะคะเด่นเจ็ดและศูนย์วิ่งรูดนะคะก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหกนะคะ ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดค่ะชุดกันนะคะก็จะมีสอง หก สอง แปดและเจ็ดสองนะคะชอบก็จดไว้แคปไว้เลยจ้าขอให้เฮงๆปังๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาที่แอดลงให้นะคะจะได้เห็นก่อนเพื่อนค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า